สวัสดีจ้าทุกท่าน ชมการขอขมาต่อพระรัตนตรัยนะคะ หลังจากแม่ขาวพ่อขาวมาปฏิบัติถือศีลอุโบสถครบสามเดือนค่ะมื้อนี้คือมื้อออกพรรษานะคะ ทุกคนก็สิลาพระแล้วก็ขอขมาพระรัตนตรัย
ให้เราได้ทำการตั้งจิตนอบน้อม ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ รัตนะตารัตเยนะกตัง
ทวารัตเยนะกตัง
สัพพังอัปปนาทังขมตุโนภันเต
สัพพังอัปปนาทังขมตุโนภันเต
รัตนะตเยปมาเทนะ
รัตนะตเยปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตัง
ทวารัตเยนะกตัง
สัพพังอัปปนาทังขมตุโนภันเต
สัพพังอัปปนาทังขมตุโนภันเต
รัตนะตเยปมาเทนะ
รัตนะตเยปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตัง
ทวารัตเยนะกตัง
สัพพังอัปปนาทังขมตุโนภันเต
สัพพังอัปปนาทังขมตุโนภันเต
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
ได้เคยประมาทพลั้งพลาด
ได้เคยประมาทพลั้งพลาด
ในพระรัตนตรัย
ในพระรัตนตรัย
ในชาติก่อนและชาตินี้
ในชาติก่อนและชาตินี้
ด้วยความตั้งใจก็ดี
ด้วยความตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนา ก็ดี
ไม่มีเจตนาก็ดี
ไม่มีเจตนาก็ดี
รู้ก็ดี
รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
ขอพระรัตนตรัย
ขอพระรัตนตรัย
ขอได้โปรดยกโทษ
ขอได้โปรดยกโทษ
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ขอให้เป็นอโหสิกรรม
ขอให้เป็นอโหสิกรรม
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ
ตราบเข้าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด
เราก้มหัวลงเล็กน้อย ว่าตามอุกาสะ
อุกาสะ
ขมามะ ภันเต
ภันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ขมามะ
ขมามะ
ภันเต
ภันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ขมามะ
ขมามะ
ภันเต
ภันเต
ต่อไปเราจะกราบลงสามครั้ง แล้วก็กายเย
นะวาจายาวาเจกสาวาพุเตปุกัมมังปะกตังมยายังพุโตปฏิคันนาตุอาชยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวพุตติ กายเยนะวาจายาวเจกสาวา ธัมเมปุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันนาตุอาชยันตัง กาลันตะเลสังวริตุงวธัมเม กายเยนะวาจายาวเจกสาวา สังเคปุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันนาตุอาชยันตัง กาลันตะเลสังวริตุงวสังเก
จะลาศีลพอลาศีลอะไรเรียบร้อยเราก็ค่อยเอาพานหมากบัวมาวางไว้ข้างๆด้านขวาหรือว่าด้านซ้ายก็ได้หรือว่าด้านบนก็ได้ สำหรับในช่วงโอกาสต่อไปก็จะได้ สามารถนั่งข้างบนได้แล้วนะ เปิดโอกาส จะได้ไม่ปวดเพราะว่าเมื่อกี้ขอขมาพระรัตนตรัย อยากจะให้เคารพสุดเสียงสุดก้าว สามารถนั่งได้ตามสบาย
มะยังปันเตวิสุงวิสุง
รักขณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตุติยัมปี มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปี มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
อามะพันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต ปัจจยทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปัจจยทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สัพเพเทวา อนุโมทันตุ
สา ธุสา
สา
ธุ สาธุ อนุโมทามิ
สาธุสาธุสาธุ
ท่านคิดว่าควรถวายพระใหม่ดีไหม เพราะว่าพระใหม่เพิ่งบวช เอาไหม อ่ะ หลวงพี่รับปัจจัยกับโยมหน่อย แม่นบวชมื้อวานบ่แม่นบ่ คุ้มใดเกาะ คุ้มห้วย คุ้มห้วยแม่นบ่ นั่นคุ้มห้วย เออ
สาธุ
จักมื้อ โอ้ย โอกาสต่อไปก็ให้เราได้ตั้งจิตตั้งใจ รับพรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจาวุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังสาอาทาราธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหหิสหสะเท หิยาติภิภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท วตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต เสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งลุกรออรหังสัมมาพร้อมกันให้เรียบร้อยซะก่อน อย่าเพิ่งลุกไปไหนเพราะว่าเรายังไม่ทันได้
ใจ ให้พร้อมกัน พวกดิฉันจะขอลา เวลา มาถึงแล้วขอลาแก้วสามประการ อาจารย์ท่านทั้งหลายน้อมถวายคุณพระพุทธ พระธรรมที่สอนไว้ ยกมือไหว้ ขออำลา พระสงฆ์ผู้เมตตา ไหว้วันทา ขอลาก่อน อาจารย์ผู้สั่งสอนพระนมกรสวัสดี จำใจ ไปวันนี้จิตข้ามีคารณา ต่อท้ายด้วยวาจา เป็นภาษา พระบาลี อาจารย์ผู้เมตตา จงสุขีทุกท่านเถิด อาจารย์ผู้เมตตา จงสุขีทุกท่านเถิด ถึงเวลา สมควรแล้ว ด้วยจิตจากการมีขอลาที่อันพระธรรม อำลา ทางพระพุทธและพระธรรมพระสงฆ์พร้อมด้วยจิตอันนอบน้อมพร้อมทั้งครูผู้มีคุณ ทั้งเทพเทวดา ทั้งเทวา ฟ้าและ ดิน ด้วยจิตอันเลื่อมใส ขอลาไป ทั้งวิหาร ที่นี้เป็นสถานอันเบิกบานวิไลเลิศพวกดิฉันทั้งหลายนี้พร้อมกันดี อยู่ทุกคน
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขา
โต
ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
ให้เราได้กราบระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์อีกหนึ่งครั้ง
หลังจากนั้นก็จะไหว้พระขอบคุณพระอาจารย์ที่เพิ่น มาพาปฏิบัติค่ะ แล้วก็สิเอาดอกไม้ไปวางพานดอกไม้ไปวาง ตรงรูปหลวงพ่อทันใจค่ะ พระอาจารย์เพิ่นก็เสร็จจิตเพิ่นเพิ่นก็จะกลับลงไปค่ะ หลังจากเสร็จกิจกรรมแล้วพ่อขาวแม่ขาวเพิ่นก็สิเคารพกันค่ะ ขอโทษซึ่งกันและกันช่วงมาอยู่นำกันนะคะ ในเวลามาถือศีลอุโบสถสามเดือนค่ะ เสร็จแล้วก็สิพากันทำความสะอาดศาลา เก็บกวาดศาลาแล้วเรียบร้อยก็ จะพากันกลับบ้านจ้ากับเป็นอันว่าเสร็จกิจกรรมในการเข้าพรรษาสามเดือนจ้า เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยทุกท่านเพิ่นก็สิเอาดอกบัวไปวางในรูปของ องค์พระพุทธรูปนะคะ ขอบคุณทุกท่านหลายๆนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ยายสมัยค่ะ สวัสดีค่ะ